ป้าป้าป้าใจเย็นๆก่อนนะคะ
อย่าเข้ามานะ ฉันอยากตายอย่ามายุ่งกับฉัน
มันอันตรายนะคะออกมาก่อนนะมีอะไรบอกฉันได้ค่ะ
ฉันอยากตายให้พ้นจากโลกใบนี้มันจะได้พ้นทุกข์สักทีฉันอยากตาย
บอกบอกฉันได้นะคะมีอะไรเราช่วยกันได้นะคะทุกอย่างมีทางออกค่ะ
คอยดูดิ แม่เป็นบ้าอีกแล้วอ่ะ
ก็เป็นบ้าทุกวันปะ
แม่ นี่แม่เลิกทำตัวเป็นบ้าได้ปะ
พี่นั่นแหละทำไมไม่ดูแม่ดีๆอ่ะปล่อยให้ออกมาได้ไงอ่ะ
แล้วใครมันจะไปรู้ล่ะพลอย
รีบไปเอาตัวลงมาเลย
ลูกๆของฉันอ่ะเขาบังคับให้ฉันเซ็นยกสมบัติให้เขาอ่ะเขาไม่เข้าใจฉันเลยอ่ะฉันอยากตายจะได้เห็นหน้ากัน
นี่แม่ ทำไมแม่ต้องทำตัวเหมือนเด็กด้วยอ่ะ
ใช่แค่เซ็นชื่อเนี่ยมันยากตรงไหน
แม่รีบกลับไปกับเราเดี๋ยวนี้เลยนะแล้วก็ห้ามหนีออกมาอีกถ้าไม่งั้นอ่ะอย่าหาว่าเจไม่เตือนนะ
นี่คุณทำไมต้องพูดกับแม่คุณอย่างนี้ด้วยอ่ะ
หนู ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไร หนู ช่วยฉันหน่อยนะ นามบัตรฉัน ตามที่อยู่นี้ ถ้าหนูมาช่วยฉันจะขอบคุณมากเลย ยิ่งเร็วยิ่งดีนะ
โอ้ยแม่ จะไปได้หรือยังเนี่ย ร้อนจะตายอยู่แล้วอ่ะ
แม่ เดินเร็วๆหน่อยได้ไหม
แม่ ผมถามหน่อยเหอะ แค่เดินเร็วเนี่ยมันจะยากแค่ไหนกันเชียว
แม่อายุเยอะแล้วอ่ะ ก็เลยเดินช้าแบบนี้แหละ
แม่ไม่ต้องมาอ้างเลยนะ
น่ารำคาญจริงเรื่องมากเข้าไปข้างในได้ละ
ตุ๊ ครับ ถ้าเกิดว่ามีคนนอกเข้ามา แล้วถ้าผมไม่สั่งให้เข้าไป ห้ามเปิดประตูให้ใครทั้งนั้นเข้าใจไหม
ครับผม
ไปสิแม่
ช้าช้าอยู่นั่นแหละ
เอ่อขอโทษครับ ไม่ทราบติดต่อใครไว้ไหมฮะ
เออพอดีว่าฉันมีธุระเข้าไปคุยกับคนในนั้นนะคะ
ไม่ได้ครับนายผมสั่งไว้ว่าถ้าไม่มีคำสั่งผมอนุญาตให้ใครเข้าไปไม่ได้ครับ
แป๊บเดียวเองนะคะ
ไม่ได้จริงๆครับ
วันนี้ฉันมีผักด้วยนะคะ ผักเต็มไปหมดเลยค่ะ คุณเอาไปได้เลยนะคะ
จริงเหรอครับเอ่อมีมีผักอะไรบ้างอะครับ
เอ่อมีแครอทค่ะ ผักคะน้าแล้วก็กะหล่ำค่ะ
อืมเท่าไหร่อะครับ
ฉันให้ฟรีเลยค่ะ เอาไปได้เลย แต่ขอแค่
อืมอ่ะอ่ะก็ได้ครับก็ได้ครับเออเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ทีนี้ก็เซ็นได้แล้วแม่
ปากกาอยู่นี่ครับ รีบเซ็นได้แล้วแม่ เดี๋ยวพวกผมจะต้องไปทำอย่างอื่นอีก
ทำไมพวกแกสองคนต้องบังคับแม่ขนาดนี้ด้วย แม่เลี้ยงพวกแกมา ไม่เคยให้ต้องทำงานลำบาก อีกหน่อยกิจการของบริษัทก็ต้องตกเป็นของพวกแกอยู่ดี เพียงแค่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม แกสองคนยังไม่มีวุฒิภาวะมากพอที่จะดูแลบริษัทมากมายขนาด
แม่ฟังเจนะ แม่บริหารบริษัทนี้มานานมากแล้วครับ มันถึงเวลาที่แม่ต้องวางมือและให้ลูกๆขึ้นมาบริหารแทนได้แล้ว แล้วอีกหน่อย แม่ไม่ต้องกลัวหรอกนะแม่จะได้ไปอยู่บ้านพักคนชรา นอนสบายๆอย่างนี้แม่ไม่ชอบเหรอ
ใช่พลอยว่าอย่าไปเสียเวลาเถียงกับแม่เลย ตอนนี้เราลงไปรอทนายดีกว่า แล้วก็นั่งตรงนี้เฉยๆนะ อย่าหนีไปไหนอีก ไปกับพี่
เมื่อก่อน แกสองคนเป็นลูกที่น่ารักมากๆเลย แล้วทำไมตอนนี้ ถึงทำกับแม่แบบนี้
พี่เจ เมื่อไหร่ทนายจะมาเนี่ย
พลอย พี่ว่า ดูเหมือนว่าแม่จะไม่ยอมเซ็นด้วยอะดิ
จริงเหรอ งั้น เราลองวางยาไหม แล้วก็จับมือแม่เซ็นไปเลย
หรือว่าเราจะใช้แผนที่สอง
เฮ้ย ไม่เอาอ่ะ มันแรงเกินไป
พลอย พี่ว่าทนายมาแล้วอะ ไปรับทนายก่อนเถอะ
ป้าคะ ป้าไปกับฉันนะคะ
ในที่สุด หนูก็มาหาฉันสักที
พวกลูกป้าจะทำลายป้า หนีไปกับฉันนะคะ
ฉันไม่หนีไปไหนหรอก ฉันต้องอยู่ที่นี่ ฉันจำเป็นต้องอยู่ที่นี่อะ พวกเขาน่าจะกลับขึ้นมาแล้วอะหนู หนูหาที่หลบก่อนนะ เร็วเข้าไป
เชิญครับคุณทนาย
ทางเราได้ทำการร่างพินัยกรรมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณเซ็นเสร็จแล้วเนี่ย เราจะทำการมอบทรัพย์สินทั้งหมดให้กับผู้ที่ได้รับมอบค่ะ มีข้อโต้แย้งตรงไหนไหมคะ
ไม่มีนะคะ เซ็นได้เลย
ฉันอยากตาย อย่ามายุ่งกับฉัน
เร็วๆดิแม่
อย่าเซ็นนะคะ ไม่งั้นทุกอย่างที่ป้าสร้างมาพังหมดเลยนะคะ
แล้วนี่เข้ามาได้ไงเนี่ย แม่ นี่แม่แก่มากแล้วนะครับแก่แบบแม่เนี่ยจะทำอะไรได้อีกอ่ะ มันถึงเวลาแล้วแม่ที่แม่จะยกบริษัทให้ลูกๆได้สักทีอ่ะเพราะว่าถึงยังไงแล้วอ่ะสุดท้ายมันก็ต้องเป็นของพวกผมอยู่ดีอ่ะ
เป็นลูกภาษาอะไรเนี่ยบังคับให้แม่เซ็นพินัยกรรมทั้งที่ตัวเองไม่มีความสามารถในการบริหารงานเลยอะ
พูดมากน่ารำคาญว่ะ
พลอยไม่ต้อง
พอพอละพอละ เดี๋ยวแม่เซ็นเอง
เร็วๆได้ไหมแม่ลีลาอยู่ได้
แค่นี้ก็สิ้นเรื่อง อ่านได้เลยนะครับคุณทนาย พวกผมรอฟังอยู่
ยินดีด้วยนะคะ คุณอิสรี คุณได้รับทรัพย์สินทั้งหมดค่ะ
อะไรนะ
อะไรนะ
คุณทนายคะ ฉันอยากจะขอแก้ไขชื่อ ผู้รับมรดกในพินัยกรรมหน่อยค่ะ เดี๋ยวดิฉันส่งชื่อและนามสกุลไปค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณอิสรี ต่อไปคุณก็เข้ามาเป็นผู้บริหารของบริษัทนี้ได้เลยค่ะ
ว่ากันไปใหญ่แล้วคนอย่างแม่เนี่ยนะจะยอมยกบริษัทให้คนนอกอ่ะ
นั่นดิ
เรื่องจริงเหรอคะ
เรื่องจริงจ้ะ
นี่แม่พูดจริงเหรอ แม่แม่จะยกบริษัทให้คนอื่นไม่ได้นะแม่เจไม่ยอมอ่ะแม่
หุบปากซะ ที่แม่ไม่พูด ไม่เคยตอบโต้ ไม่ใช่ว่าแม่ไม่รู้หรือแม่ไม่สนใจนะ แต่แกสองคน ทำกับแม่แบบนี้ได้ยังไง นี่ฉันเป็นแม่แท้ๆของพวกแกนะ
แล้วทำไมต้องเป็นมันนะแม่
ฉันรับตำแหน่งนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ ฉันไม่รับนะคะ
แม่ได้ยินที่มันพูดไหม มันไม่เอาอ่ะแม่ ถึงยังไงเจก็ไม่ยอม
อย่าลืมนะ ตอนเนี้ย แกสองคน กลายเป็นคนว่างงานละ ถ้าแกไม่อยากอดตายกันแล้วก็ ควรจะเริ่มทำงานซะบ้าง เริ่มจากตำแหน่งเล็กๆในบริษัทนี้ก่อนก็ได้
เมื่อกี้แม่พูดว่าไงนะ ตำแหน่งเล็กๆเหรอแม่
รปภ
ครับผม
ต่อไปเนี้ย คุณเจ เขาจะมาเป็นหัวหน้างานรักษาความปลอดภัยนะ คุณมีประสบการณ์มาหลายปี ยังไงยังไงก็ช่วยแนะนำสั่งสอนเขาด้วย
ได้ครับ
อะไรนะแม่ เจเป็นลูกแม่นะแม่จะให้เจเป็นรปภเนี่ยนะ
ต่อไปเนี้ย แกคงจะได้เรียนรู้ด้วยตัวเองซะบ้าง
เชิญครับผม
แม่ เจเป็นลูกแม่นะแม่ไม่อายชาวบ้านหรอกที่ลูกเป็นรปภอ่ะ
เชิญ ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณทนาย
ยินดีค่ะ
ฉันว่าตอนนี้พวกเขาน่าจะได้รับบทเรียนแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเรื่องตำแหน่งฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู ฉันว่า หนูรับไว้เถอะ ฉันเห็นจิตใจของหนูแล้ว ฉันมั่นใจ บริษัทฉันต้องการคนแบบนี้ แล้วอีกอย่างนะ ฉันอยากตอบแทนที่หนูช่วยชีวิตฉันไว้บนสะพานนั่น มันทำให้ฉันคิดได้หลายอย่างเลยนะ แล้วก็ทำให้ฉัน ได้ให้บทเรียนลูกๆฉันด้วย หนูถือเป็นคนมีพระคุณต่อฉันนะ ไปกันเถอะ เดี๋ยวฉันจะช่วยสอนงานในบริษัทให้
ขอบคุณมากเลยนะคะ